สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์เหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับวันนี้ผมมีข้าวนะครับ กะเพรากุ้งสดหมูสับ
ชื่อหรูหรามากเลยอ่ะฟังดูหรูหรามาก
<laughs> กะเพราเศร้าหมดเลยทุกคนน่าจะเสียใจมากเลยแหละ
ทำไมอ่ะ
เขาดูดิเศร้า
มันน้อยใจเหรอ
เศร้าจนดำหมดเลยเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
แต่บอกก่อนเลยว่า พริกเผ็ดมาก <laughs> เป็นยังไง
ซัดไปแล้วคำแรก
บอกเลยว่าวันนี้พริกของเราเผ็ดมาก
ขึ้นจมูกเลย โอ้โห ให้อายอ่ะ เผ็ดจริง
มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับผม หากับข้าวครับกับปลามากินด้วยกันครับ ใช้มือร่วมเลยครับนี่ ใช้มือสะกิด
ปกติต้องใช้ส้อม
ไม่ใช้ส้อมแล้วเรา
อ่ะ
ต้องใช้ตะเกียบแล้วโบยแบบเนี้ย <laughs>
มันไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นมันไม่เหนียว
นี่ทุกคนหัวกุ้ง
หางกุ้งปักเหงือก เผ็ดจริงสิ
ผมชอบหัวกุ้งมาก กุ้งขาว กุ้งก็แพงมากตัวเนี้ย <laughs> อาหารทะเลแพงมาก เขาถึงให้2ตัวไง
อะไร
ถ้าเราไปซื้อ
อะไรสองตัว
อาหารนะ อาหารตามสั่งอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่ให้เยอะหรอกมันขาดทุนอาหารมันแพง
นี่ต้องกินอย่างงี้
กุ้งก็แพง
ไข่ต้องกินอย่างงี้
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม <laughs>
มัน
เราต้องกินแบบนี้
หัว
กะเพรามันเยอะเกิน
ใบกะเพราเป็นก้อนเลย
กะเพรามันแก่ด้วยทุกคน
มันโดนไฟเยอะไหมมันเลยเฉาอะ
มันโดนไฟเยอะ มันต้องทอดก่อน ทอดกรอบไปก่อนมันถึงจะไม่เศร้า อันนี้เรามาผัดไอ้มันเศร้านะครับมันดำ
สีสวยด้วยถ้าทอดกรอบอ่ะ กุ้งมาผัดกะเพราอย่างนี้แบบ แซ่บมากเลย
มันอยู่ที่คนทำครับ <laughs> ผักก็มีแตง
นี่ดีต่อสุขภาพ
อืม
มันมาก เป็นอ่ะ โอ้เกือบ
ทีแรกผมกะว่าจะเอาไข่เป็ดแล้วทุกคน
อ๋อ ไม่ไข่ไก่เหรอ
หา อันนี้ไข่ไก่ไข่เป็ดมันจะมันกว่านี้
อ๋อ ทำไมมันคนละไซส์กันเลย
เดี๋ยววันหลังเราจะเอาไข่เป็ดดีกว่า นะทุกคนเนาะ ผมชอบกินไข่เป็ดเพราะเป็ดมันๆเอาแบบยางมะตูมยางมะตูมอย่างเงี้ย
มันไม่แตกด้วยไม่แตกง่ายไข่เป็ดอ่ะ
ใช่
ใบกะเพราขวางทางข้าวเลยนะ
ฟางก็จัดดิ
เผ็ดอ่ะ
กะเพรามันเป็นแต่เคสทุกคน ผมเก็บมาเนี่ยต้นข้างบ้านเนี่ย มันแก่ครับ มันเหนียว
หัวกุ้ง
ใช้เหล็กกัดไม่ได้ เดี๋ยวเหล็กหลุด เรามากินกุ้งกันดีกว่า
จุ้ง กินจุ้ง
นี่ อันนี้แบบสะดุ้งสะดุ้งทุกคน
พี่เกม
ผมไม่ได้ผัดแรงมาก
กุ้งมันต้องจิ้มกับไข่ เนี่ยไข่แดงเนี่ยอย่างเงี้ย
ของอร่อย
โอ้โห ทั้งหวานทั้งมัน
<laughs> สุดยอดมันก็เต็ด
เกือบ
เอาทิ้งนี่เนาะ ทิ้งกันเนาะ
ไม่กินอยู่แล้วเผ็ด
มันดำทุกคนมันแข็ง
แต่ถ้ามันกรอบก็อร่อยอยู่
เราต้องทอดก่อนไงเราต้องทอดให้มัน กรอบก่อน
ไข่
แมลงวันมาแล้ว เผ็ดนะเนี่ยวันนี้ผมทำเผ็ดมากเลยทุกคน วันนี้ใส่พริกเยอะมากเลยครับ
เผ็ดแต่อร่อย ขอ <laughs> ผมกินไข่ผมกินแบบสุดๆตลอดอะ
ไง
ก็อย่างนี้ไงเจาะเอาแต่ไข่แดง <laughs> ไข่ขาวกินที่หลัง นี่
นิสัยไม่ดีทิ้งไข่ขาวไว้ให้คนอื่นกิน
กินเองแต่เรากินที่หลังเข้าใจไหม อื้อหือ
อื้อหือ
โอ้โห
ตกตุ๊บตกตุ๊บ
รวมมิตร หืม อื้อหือ
ทั้งมันทั้งเด้งทั้งหนึบเลยดิ
ฮะอื้อหือ อืม อืม
เนี่ยแต่แฮมมากเลย เผ็ดพริกด้วยทุกคนเผ็ดกะเพราด้วยอ่ะ เป็นยังไงล่ะ คูณ2ไปเลยอ่ะ นี่
ดูว่าเอาว่ะ อือหือ
อืม อืม
แต่เผ็ดกะเพราทรมานกว่าพริก จริง
ทำไมอ่ะ
ๆมันแบบมันขึ้นอ่ะ ดูเหมือนว่าข้างในผมว่าไม่ค่อยสุกมากนะ มันยังไม่แห้งเลย
เชฟดูที่ฝีมือเชฟ
อือหือ ข้าวจะเจ็บ
ถ้ากุ้งสุกมากเกินไปมันก็กระด้างครับผมมันแข็ง
แห้ง
ไม่อร่อย มันต้องหนึบหนึบ กัดไปนี่แบบเด้งดึงเด้งดึง
หวานเจี๊ยบ
ของดี ของดีเข้าช้อนเมื่อกี้
ผมมันหลายคำอยู่เลย
ช่วงนี้ไม่ได้กินกุ้งแม่น้ำเผานานมากเลยทุกคน มันแพงมากเลยครับผมไม่มีตังค์ซื้อ
ราคาขึ้น
กุ้งแม่น้ำตัวนิดเดียว โลละ400อ่ะโอ้โห ไม่ไหวครับผม
แล้วมีมันด้วยนี่เนาะแพงมาก
งดไปก่อน กินของ เล็กๆน้อยๆไปก่อน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่อยซื้อกินนะครับผม
เปิดซอยนะพี่เกมนะ สั่งมาสักคันรถหนึ่งอะกุ้งอะ เทแต่กระมังกิน
เอามารถ6 ล้อเลย เทแจกกลางหมู่บ้านนะทุกคนนะ
โอเค
ถูกหวยวันที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมแบ่งให้กับคุณผู้ชม คนละ5 บาทอ่ะโอ้
โอ้ ย
เพราะ
จะได้ครบทุกคนไง
ครบทุกคนนะครับผม
ใช่ <laughs> เอาไปทำไม5 บาทซื้อลูกอมอ่ะ
ไม่มีค่าหรอ5 บาทอ่ะ
5 บาทก็ไม่ค่าได้เลยถุงนึง
อย่างน้อยก็แจกกัน ทั่วถึง
เดี๋ยวก็ได้ทุกคนอ่ะ
กันทุกคนนะครับผม
แล้วจะแจกยังไงโอนใส่บัญชีหรือว่าไง
มาที่บ้านดิ นั่งรถมาเลยแจกคนละ5 บาท5 บาท
500,000 กว่าคนนี่ไม่เกม
ทำไมอ่ะ ก็มาดิใครอยากได้ก็มา
โควิด
ไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวโควิดแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> นั่งรถค่ารถมา500มารับเงิน5 บาทสุดยอดไหมล่ะใครจะมาก็มานะครับผม เอาให้หมดนะข้าวอ่ะ
อาจจะไม่หมด มันเยอะ แต่ก็หมดไปเยอะ
หนึ่งถาดเอง นิดเดียว
ทุกอย่างเลย
<laughs> โตแล้วท้องใหญ่ขึ้นไม่ใช่หรอ ก็กินเยอะๆรุดปากรุดคอเลยคนเนี้ย <laughs> เมื่อตอนตัวน้อยๆกินเยอะ อันนี้ตัวใหญ่มันกินน้อยลงน้อยลงอ่ะ
ตั้งแต่มาถ่ายกับพี่เกมน้ำหนักขึ้นเกือบ20 โล
เนี่ย เอาหมดยังกุ้งอ่ะ
ยัง
ยังไม่หมดเลยจะให้ข้าวโพดกิน ข้าวโพดเวียนไปเวียนมาเลยทุกคน
คุณหนู
ตอนนี้ผมอิ่มแล้ว ไม่ไหวแล้วครับผมเผ็ด กุ้งนั่น ให้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวข้าวนี่เดี๋ยวยานเหลือมาให้ข้าวโพดด้วย
มีตั้ง5 ตัวไหมล่ะ
ไม่ได้แล้ว
มีกักไว้ด้วยอ่ะ
กักให้ข้าวโพดครับผมหมาสุดที่รัก
คุณนาย
คุณนายข้าวโพดสุดที่รัก
ข้าวปากกับน้ำแกงไม่กิน
โอ้ไม่กินหรอก
กินกุ้งกิน
กินกุ้งกินหมูกินไก่
หอยกินอะไรนู่นป้า
กินหอยเชลล์ มาข้าวโพดมานี่มามาเร็ว
นี่ดิ จริงๆเลย
กินชอบกุ้งครับผม เวลามีกุ้งนะชอบมาก
มันได้กลิ่นมันแต่ไกลอ่ะ
กินทุเรียนหมอนทองนี่ผลไม้ที่ชอบทุเรียนหมอนทอง กล้วยไข่นี่ กล้วยธรรมดาไม่ค่อยกินแล้ว
สุดยอดมันมา
ชอบกินผลไม้ที่มันแพงอ่ะทุกคน
โชคดีแค่ไหนแล้วเกิดแล้วได้มาอยู่กับพี่เกม
โอเคครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินข้าวด้วยกันกับข้าวของเราวันนี้ก็เป็นกะเพรากุ้งหมูสับนะครับผมอร่อยมากทำเองนะครับผมแล้วก็เผ็ดมากด้วยวันนี้
อร่อย
คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะอิ่มหรือยัง
เหลือได้ข้าวคิดเอากลับหายหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ข้าวโพดกินนะครับผมโอเคครับอิ่มแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ